Garmin Instinct เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือหน้าจอแตกนะครับ กระจกหน้าจอแตกนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนทั้งชุดหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็เป็นอะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทางร้าน rockleeBike ดำเนินการ นำเข้าแล้วก็ซ่อมให้กับลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปิดออกมาเปลี่ยน ชุดหน้าจอใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้ไปประสบอุบัติเหตุมานะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปิดออกมาเปลี่ยน ชุดหน้าจอใหม่นี้นะครับ ก็จะกลับมาแสดงผลภาพกระจกเหมือนใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้าน rockleeBike ส่วนของเดิมต้อง แตกแบบนี้ก็ต้องทำลายทิ้งนะครับ ก็ ตรงนี้ ก็จะเกิด การบาดเจ็บของผู้ซ่อมได้นะครับ ก็ต้องทำลายชุดหน้าจอนี้ทิ้ง ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่นะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน ร็อคลีไบค์ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ